สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้านี้ครับผม เช้าวันอาทิตย์สบายๆ เช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง ครับ เช้านี้เวลาตอน ศูนย์หกสี่สิบหก นาทีโดยประมาณครับ ออกกำลังกายทุกท่วงท่าในห้องเช่า แคบๆอย่างนี้ครับ โดยวิ่งรอบอ่าห้องนี้นะครับ วอร์มร่างกายนะครับ วอร์มร่างกายก็คือวิ่งรอบห้อง หรือว่ากระโดดตบ หรือว่ากระโดดโลดเต้น เปิดเพลงเต้นนะครับ ให้มีความสุขให้สนุกสนาน ให้ร่างกายเราได้รู้ว่าเราพร้อมจะใช้งานเขาในแต่ละวันนะครับผม ก่อนจะสุดท้ายไปเล่นลูกกิ้งนะครับผม ไปเล่นลูกกิ้ง ลูกกิ้งผมอยู่ใต้โต๊ะเก้าอี้เดี๋ยวผมจะเอาออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เบื้องต้นเราวอร์มร่างกายก่อนนะครับผม อ่ะ พูดแล้วก็เริ่มเลยนะครับผม นี่ครับ วิ่งรอบ วิ่งรอบไปรอบมาอย่างนี้ครับ วิ่งกลับไปกลับมารอบไปรอบมาครับ อุปกรณ์การออกกำลังกายเราก็แบบเรียบง่ายนะครับ ผมจะแสดงให้ดูคร่าวๆเพื่อที่จะให้กระชับคลิปนะครับผม อ่า นะครับ เสร็จจากนั้นปุ๊บพอวิ่งรอบห้องสักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ เนี่ย แล้วก็ยกไปซะนะครับ นะครับ เรียบง่าย ถังน้ำครับ เพิ่มแรงฮึดนะครับ ให้กล้ามเนื้อหน้าท้องเรามีความแข็งแรงนะครับ ไม่หนักครับ เบาๆครับ ทำเรื่อยๆ ได้เหนื่อยเหมือนกันครับ นะครับ โยกไปโยกมา หรือนะครับ เนี่ย นะครับ เนี่ยครับ น้ำขวดน้ำนะครับ สลับอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่แต่ส่วนมากผมจะทำพร้อมกัน การออกกำลังกายเนี่ย ไม่ว่าจะท่วงท่าใดก็แล้วแต่ ขอให้เราออกกำลังกายทุกวันเป็นประจำครับ ล้วนแต่ดีกับสุขภาพทั้งนั้นครับ สุขภาพของเราสำคัญยิ่งนะครับ เราต้องเริ่มต้นจากการดูแลตัวเราให้ดีนะครับ การดูแลตัวให้ดีเนี่ย เราต้องควบคุมอาหารด้วยนะครับ สำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองสรีระร่างกายไม่ balance กับส่วนสูง ความหมายคือส่วนสูงเท่านี้ แต่น้ำหนักเราเกินกว่าส่วนสูงเรา ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หนึ่งร้อยหกสิบห้า อะไรก็แล้วแต่ ร้อย แปดสิบ อะไรก็แล้วแต่ แต่น้ำหนักเราเป็นร้อยอย่างนี้ครับ น้ำหนักเกินนะครับ เราต้องมาทำให้ น้ำหนักเราเนี่ย balance กับส่วนสูงเรา เราจะไปดูค่า ส่วนสูงเท่านี้ให้น้ำหนักเท่านี้ที่ไหน ลองค้นหาดูครับ ตอนนี้โลกเรากว้าง Google Google นะครับ ใน YouTube ก็มีครับนะครับ แล้วก็มาเริ่มต้นจาก การออกกำลังกายเป็นประจำนะครับ ทานอาหารให้มีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เวลามันไม่แมท เวลาพักผ่อนเนี่ยมันไม่ตรงกัน บางคนทำงานเข้ากะ ถูกไหมครับ ก็เลย มีเวลาไม่เหมือนกัน การทานอาหารก็ ทานไม่เป็นเวล่ำเวลานะครับ ก็เป็นเรื่องที่ พูดยากนะครับ ฉะนั้นแล้วปุ๊บ สิ่งที่ดีที่สุดคือการออกกำลังกาย สละเวลาสักนิดครับ ออกกำลังกายสักหน่อย ทำเท่าที่เราทำได้ ทำเท่าที่เราทำไหว ทำเท่าที่เรา รู้สึกว่าเหนื่อยนะครับผม เราเหนื่อยแล้วก็หยุดพักในยกนั้นๆ แล้วเราก็ไปต่ออีกยกหนึ่งนะครับผม ผมเชื่อนะครับว่า สุขภาพร่างกายของคนเราเนี่ย ต้องการการ ต้องการสิ่งดีๆนะครับ เข้าไปในร่างกาย ถ้าเกิดยิ่งใครทานอาหาร หนักๆ หนักๆก็คือทานเนื้อเยอะๆนะครับ ระบบขับถ่ายระบบระบายเนี่ย ก็จะยากนิดนึง จะย่อยยากนะครับ ถ้าเกิดใครทานเน้นทานปลาผักไข่ปลาผักไข่เนี่ย ก็จะย่อยง่ายนะครับผม ฉะนั้นแล้วปุ๊บเนี่ย ถ้ามีสุขภาพดีเนี่ย เราก็ สนุก กับ กิจวัตรในแต่ละวันนะครับ ชีวิตของเราเป็นของเราจริง แต่ว่าเราจงใช้มันให้มีประโยชน์ และเราก็จงให้เขาในสิ่งดีๆด้วยครับนะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับ จ้าทีนี้ ก็จะมาเล่นลูกกลิ้งนะครับ การเล่นลูกกลิ้งเนี่ยครับ เอ่อ เราก็อย่าไปลืมท่าเบสิกนะครับ ถ้าเล่นท่ายืนได้แล้วนะครับผม เนี่ยครับ ได้ ได้กล้ามเนื้อหน้าท้องจริง ได้ซิกแพคจริง เพราะผมทำมาในหนึ่งปีกว่าๆก็ได้เท่าที่ได้นี่แหละครับ ผมไม่ได้ไป หมุนบาร์ไม่ได้ไปยกซิกแพคอะไรก็เห็นเนี่ยครับ ยกถังน้ำอะไรอย่างนี้แหละครับ ผมในแต่ละวันแล้วก็เล่นลูกกลิ้งสุดท้ายครับนะครับ ทำเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบนะครับ นะครับ ไม่ต้องรีบนะครับนะครับ ดันกลั้นเกร็งนะครับ ทำเท่าที่เราถนัดเลย ตามที่เราถนัดเลยครับ ขอให้เราทำเป็นประจำนะครับ วันละสิบครั้ง ยี่สิบครั้ง ต่อยกหนึ่ง หรือว่าทำได้เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ทำเท่าที่เราทำได้ ทำเท่าที่เราทำไหว ทำเท่าที่เราเหนื่อย เหนื่อยเราก็พัก พักแล้วไปต่ออีกยกหนึ่งนะครับ ถ้าเราทำเป็นประจำ ผมเชื่อเลยครับ คุณต้องเห็นความแตกต่างของสรีระร่างกายของคุณ แน่นอนครับ เพราะว่าผมได้กับตัวเองครับ ออกกำลังกายเนี่ยไม่ว่าท่วงท่าใดก็แล้วแต่ครับ มีแต่ได้กับได้นะครับ ได้ในสิ่งที่ดีได้สุขภาพที่ดีนะครับผม คนที่ ลืมเล่าให้ฟังครับคนที่ทำงานนะครับ นั่งทั้งวัน โดยเฉพาะผมนี่แหละครับผมขับรถ driver ขับรถแท็กซี่นี่ครับขับทั้งวัน นั่งทั้งวันทำงานในห้องแอร์เนี่ย นะครับ โรคปวดหลัง ปวดเอว ปวดต้นคอ ปวดหัวไหล่นะครับ เกิดขึ้นนะครับ ฉะนั้นแล้วปุ๊บ เล่นลูกกลิ้งตอบโจทย์ครับ ดันกั้นเกร็งเหยียดตึงๆนะครับอย่างนี้ครับทำเป็นประจำครับ และเราจะนั่งได้นาน จะไม่รู้สึกปวดนะครับ เชื่อครับลองทำดูนะครับ ได้จริงครับ นะครับ บางคนบอกไม่มีเวลา บางคนบอกทำไม่ได้ ไม่ไหวปวด ปวดร้าวระบม ปวดกล้ามเนื้อ ปวดหน้าท้อง ปวดแทบเนื้อจะฉีกใช่ครับ นั่นคือการบ่งบอกว่า ร่างกายของเรากำลังจะเปลี่ยนแปลง ไปในทิศทางที่ดี ทิศทางที่ดีก็คือ มันจะกระชับขึ้น ปวดระยะหนึ่งแล้วก็จะหายไป ฝืนสักนิดนึงนะครับ ในช่วงวันเวลาที่ปวดนะครับช่วงจังหวะนั้น ถ้าผ่านตรงนั้นไปได้ ก็จะดีเองครับ เรารู้สึกเหนื่อยแล้วก็หยุดครับ วันหนึ่งเนี่ยออกกำลังกายเนี่ยอย่างไม่ได้นะครับ สิบนาทีสิบห้านาที ยี่สิบนาทีสามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงโดยประมาณ ในแต่ละวันครับ วอร์มร่างกายทุกท่วงท่า ออกกำลังกายทุกท่วงท่า เป็นเรื่องที่ดีครับ มาเล่าสู่กันฟังครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ